สวัสดีครับ Jack TW Channel นะครับ มื้อนี้ก็มารับน้องสามาจากอุดร แล้วก็น้องมาจากชัยภูมินะครับ ผู้หนึ่ง นี่กำลังไปส่งโรงงานแคนคอมนะครับ ผม Jack TW Channel เด้อครับ อันนี้กำลัง จังหวะละเพิ่งหัดเฮ็ดคือเก่า กำลังเดินทาง 2 ชั่วโมงนะครับ จากหมอชิตฮอดบริษัทแคนคอม 2 ชั่วโมงโดยประมาณ มื้อนี้ก็สิพาทีมงานเพิ่น น้องสาวหล้าเพิ่นมาจากอุดร กับน้องชายจากชัยภูมิผู้หนึ่งนะครับ นั่งหลับอยู่ รถก็ติดแน่จังน้อยนะครับ มื้อนี้วันเสาร์ก็ยังติด เขาออกไปเที่ยวอัมพวากันเนาะ เส้นทางไปอัมพวา ไปดำเนินสะดวก เส้นทางนี้เส้นทางคนไปเที่ยวไปทะเลกัน หาดชะอำ เส้นทางนี้จังว่าแล้วครับ มื้อนี้เฮ็ดคลิปสั้นๆ พอให้คนงานที่อยากเฮ็ดงานเฮ็ดการ มื้อนี้ขอเว้าภาษาอีสานเด้อครับเด้อ ผู้ใดฟังออก หรือฟังบ่ออกก็ฟังเนาะ <laughs> ก็น้องหล้าน้องสาเพิ่นก็หลับพักผ่อนมา เพิ่นมาแต่ตี 5 มาจากคนบ้านตาลเลียเนาะ ตำบลตาลเลียเนาะ เพิ่นอยู่มาสมัคร รับมอบหมายมารับเพิ่นฮอดโรงงานพุ้นละ แล้วน้องกิตติพงษ์ผู้หนึ่งจากชัยภูมิ นาเสียวนะครับ มาจากนาเสียว เอานาเสียว นี่กับผู้เว้าอยู่นี่ก็บ้านข่าว บ้านแม่เนาะ ชัยภูมิคือกัน มาก็เลยดีใจได้เว้าภาษาอีสาน มื้อนี้ได้ขอเว้าภาษาอีสานเนาะ เป็นคลิปสั้นๆ พาน้องๆเดินทางไปแคนคอมพุ้นแหละครับ งานอิเล็กทรอนิกส์พุ้นละ เพิ่นสัมภาษณ์ถามข่าวถามกัน กินข้าวกินปลาแล้วไป ก็บ่ได้หยังหลาย ให้น้องเขาให้น้ำกินผู้ละขวดก่อน พอพากันกินข้าวมาแล้ว ก็สิแวะข้าวเที่ยงพุ้นนะ อีกจั่งว่ากัน พาเพิ่นไปเบิ่งห้องพัก ลง แล้วก็ลงกรอกใบสมัคร นี่ครับ เป็นคลิปในการรับคนงานไปเฮ็ดงานนะครับ นี่เฮาบริการจากโรงรถ บริษัทของเฮารับตั้งแต่เจ้าขึ้นรถ ว่าแต่มีตั๋วบินก็จ่ายให้ครับ จาก 780 ถึง 1,000 บาทพุ้นละครับ ที่เฮาจ่ายให้ในแต่ละเที่ยวแต่ละเคส ข้อสำคัญคือ พวกเฮาต้องมีตั๋วให้ทางฝ่ายธุรการเพิ่นเห็นนำ แล้วก็เบิกเป็นเงินคืนได้ บ่ต้องยากในส่วนนี้เนาะ มีพี่น้องหรือญาติมิตรนำกันที่ว่าในวัยทำงาน ที่ว่าสามารถเฮ็ดงานได้ สายตาปกติ บ่เตี้ยไป บ่อ้วนไป กำลังเฮ็ดงานได้ บ่แม่นว่าเลือกเด้ เพราะว่างานมันก็ต้องใช้คนสูงจักหน่อยเนาะ 145 ขึ้นไปเนาะ หนักก็อย่าหนักโพด อย่าอ้วนโพดจั่งซี้นะครับ ก็มีกฎเกณฑ์ของการรับสมัครอยู่ครับ ตั้งแต่ ป.6 ไปเด้อครับ ตั้งแต่ ป.6 แต่ว่าปริญญาตรีบ่รับเด้อครับ แต่นี่ให้กับคนที่มีความรู้บ่หลาย เฮ็ดงานได้ อ่านออกเขียนได้เนาะ อยากเฮ็ดงาน อยากสร้างอาชีพ บ่ต้องจ่มว่าตกงาน ถ้าเจ้าสิเฮ็ดงานนำ มีข่าวดีมาบอกทุกผู้ทุกคน คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ผมก็สิพาน้องๆ เดินทางต่อ ครับ สวัสดีครับผม